ดูไบ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จันจะมารีวิวของกินที่ฮอตฮิตมากๆนะเวลานี้นะทุกคนก็คือ ช็อกโกแลตดูไบ อันนี้จันได้จากร้าน Bake a Wish นะคะ โดยช็อกโกแลตดูไบอันนี้นะราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนอันนี้มันน่าจะเป็นเค้กช็อกโกแลตดูไบนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวจันจะมารีวิวทุกคนดูเลยนะและจันขอเริ่มจากช็อกโกแลตดูไบก่อนนะ ชู ขออนุญาตแกะอย่างสวยงามเพราะโอ้โอ้ทุกคนเราเดอดาเองมันมีเทปเออ ก็ว่าทำไมแกะไม่ออก อันนี้ทุกคนนี่เนาะแต่ไซส์ประมาณฝ่ามือเรานะเราจะให้ทุกคนดูนะหนึ่งสอง นะ นี่ทุกคน น้องนั่นช็อกโกแลตดูไบนะคน นี่จะมีเส้นคูนาฟาแล้วก็ pistachio paste ด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย หนึ่งสองสาม อืม คือเส้นคูนาฟา มันจะกรอบๆ ส่วน pistachio paste อะมันจะแบบมีความ creamy มีความมันๆของถั่ว เอาช็อกโกแลตที่เราได้น่าจะเป็น milk chocolate สำหรับเราเราว่ามันมันหวานกำลังดีพอกินรวมกันไปอะรู้สึกว่ามันเออมันมีความแบบ มันมันนัวนัวๆของทั้งเส้นแล้วมันแล้วว่าเป็น texture ที่อร่อยดีอะทุกคน รู้สึกว่ากินแบบหลังกินเสร็จรู้สึกมันจะมีรสชาติหวานๆน่าจะเป็นของถั่วไม่รู้มันอร่อยดีนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยอันนี้โอเคเลยสำหรับใครที่อยากลองกินช็อกโกแลตดูไบในแบบราคาที่ไม่แรงมากแล้วว่าอันนี้ work มาก อย่างต่อไปที่จะมาชิมก็คือช็อกโกแลตดูไบนี้เลยนี่เราพกอาวุธลงมาแล้วอันดับแรกทุกคนเปิดฝา เออ แล้วทางข้างบนนะทุกคนมันจะมีช็อกโกแลตเปลือกแข็งๆไว้อยู่บนนั้นทุกคนเรา อ๋อออกแหละนี่นะทุกคนแล้วจะต้องทุบนะเราต้องทุบหนึ่งสอง ห้าก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน ตักลงไปมันจะมีชั้นครีม แล้วก็คล้ายๆเนื้อเค้กแล้วก็เป็นเส้นแล้วก็ชั้นคูนาฟานี่เลย โอ้ทุกคนมันหนาเหมือนกันนะ นี่ เราจะตักอย่างให้อยู่ในคำเดียวนี่นะ เข้าปากเลยหนึ่งสองสาม อันเนี้ย ก็อร่อยไปอีกแบบนะรู้สึกแบบความครีมอ่ะ มันจะมีความนมนมเค็มเล็กน้อย แล้วก็ pistachio paste กับคูนาฟาแล้วว่ามันอร่อยแล้วก็แบบช็อกโกแลตข้างบนมันจะมีความแบบกรุบมันแบบความแบบกรอบเบาๆทุกคนมันแบบ เป็นส่วนผสมที่ลงตัว เอ้ยเราว่าอันเนี้ยก็อร่อยไปอีกแบบนะรู้สึกว่ามีความน่าสนใจทั้งคู่ส่วนเนื้อเค้กมันจะแบบ อาจจะไม่ได้ชุ่มฉ่ำมาก แต่ก็แบบ มีความเด้งๆอยู่เราว่าอร่อยดีนะ มันจะไม่ได้แบบเป็นเนื้อเค้กที่หนึบมากด้วย ก็ถ้าใครไปเจอสาขาใกล้บ้านก็อย่าลืมเอามาซื้อชิมกันนะทุกคนของ ของ Bake a Wish เลยนี่ ของเรา จะติดสติกเกอร์ช็อกโกแลตดูไบอย่างนี้ด้วยนะ ขอให้ทุกคน enjoy นะ บ๊ายบาย